ខ្ញុំហួសចិត្តណាបងប្អូន ខ្ញុំឃើញឃ្លីបមួយនេះ ខ្ញុំឈឺចាប់ម្ល៉េះ ហេតុអីខ្លួនជាខ្មែរ ក្បាលជាខ្មែរ
สาธุ ขอให้พวกมันตายสะสม ขอให้พวกมันได้รับอย่างสะสม ความคิดชั่วๆ ที่อยากได้ของกัมพูชา ผมขอให้บารมีของท่านหักคอมันทันที อย่าให้ประเทศไทยมีอำนาจเหมือนทุกวันนี้
อ้าว น้องเฮง ร้องไห้แล้วเหรอน้องเฮง ทำไมไม่แช่งอ่ะฮะ แช่งอีกดิ แช่งอีก แช่งอีกนะ ยิ่งแช่งประเทศไทย คนเขมรก็ยิ่งตุยเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะ เห็นไหมเนี่ย ออกมาร้องห่มร้องไห้กันสนั่นเลยเนี่ยน้องเฮง แช่งอีก แช่งอีก คนไทยบอกว่าชอบ ยิ่งแช่งยิ่งเข้าตัวเอง ยิ่งแช่งยิ่งเข้าคนเขมรน่ะ แช่งเข้าไป ยิ่งแช่งแผ่นดินไทยยิ่งสูงขึ้นน่ะ เอาอีกดิน้องเฮง เอาอีก เอาอีก <laughs> ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง คำขอของน้องเฮงเองเลยนะเนี่ย คำขอของน้องเฮงเองเลยนะ น้องเฮงอยากได้แบบนี้ไม่ใช่หรอ ออกมาสาปแช่งประเทศไทย บอกว่าให้ทหารไทยเนี่ยตุย สุดท้ายเป็นไงเนี่ย อีกาอีแร้งกระเพื่อบ กระเพื่อบ กระเพื่อบ รอกินบุฟเฟ่ต์อาหารเหม็น <laughs> ทุกคนนะ น้องเฮงนะครับทุกคน น้องเฮงซวยนะ ออกมาสาปแช่งคนไทยนะครับ ออกมาสาปแช่งประเทศไทยนะ เขาบอกว่าขอให้ประเทศไทย ขอให้คนไทยเนี่ยชิบหายนะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยไปรุกรานแผ่นดินเขมร แหม จุดไหนนะ น้องเฮง จุดไหนที่คนไทยไปรุกรานน่ะ บอกมาสิว่าจุดไหนนะ ที่ทหารไทยเขายิง F-16 เขายิงปืนใหญ่ใส่เขมรเนี่ย เพราะว่าเขมรยิงมานะ เขมรยิงมาก่อน เขาก็ต้องตอบโต้นะ คนไทยก็คนนะ คนไทยไม่ใช่สุนัขนะ น้องเฮงนะ ยิงมาก็ต้องยิงกลับนะ ใครจะปล่อยให้ยิงฟรีอ่ะ ชีวิตของคนไทยเนี่ย มีค่ากว่าน้องเฮงเป็นร้อยเท่าเองนะ จะบอกให้ <laughs> ล่าสุดร้องไห้แล้วครับทุกคนนะ ล่าสุดเนี่ยนะ จำนวนทหารของเขมรเนี่ย 5,000 จะ 6,000 แล้วทุกคนนะ ตอนนี้ทยอยจัดพิธีงานศพนะครับทุกคน บางคนก็ตุยฟรีนะ คนที่มียศมีชั้นหน่อยก็ได้จัดงานศพนะครับ น้องเฮงเนี่ยถึงกับบีบน้ำตาร้องไห้นะครับ หลังจากสาปแช่งคนไทยนะ หลังจาก โจมตีคนไทยออกมาด่าคนไทยนะครับทุกคนตอนนี้บีบน้ำตาร้องห่มร้องไห้ไม่ไหวแล้วอ่ะสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้อุตส่าห์ปล่อยข่าวปลอมว่าคนไทยเนี่ยรุกรานเขมรต่างชาติก็ไม่เชื่อร้องไห้ดีกว่า <laughs> แหมประเทศไทยเนี่ยเขามีทั้งโดรนจับความร้อนเขามีทั้งโดรนถ่ายคลิปนะเขามีทั้งดาวเทียมมีทั้งโดรนนะเขามีหลักฐานที่จะยื่นให้ชาวโลกรู้นะเขมรเนี่ยพยายามยัดเยียดว่าไทยรุกรานไทยยิงก่อนแต่คนไทยเขามีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาไปให้คนทั่วโลกนี้ดูนะว่าเขมรเป็นคนเปิดก่อนนะอย่าว่าแต่คนไทยเลยคนทั่วโลกเนี่ยเขาดูผ่านดาวเทียมเขาก็เห็นว่าเขมรเป็นคนเปิดศึกทำสงครามนะไทยก็เลยโต้กลับนะคนเขมรที่รักชาติคนเขมรที่ไม่รู้อิโนอิเนก็พากันตุยเย่ตุยเย่ตุยเย่เพราะเสด็จพ่อฮุนเซนโลภมากไง <laughs> เสด็จพ่อเนี่ยก็ตอแหลดีนะ น้องเฮงนะบอกว่ารักประชาชนบอกว่ารักแผ่นดินคนเขมรต้องปกป้องเพื่อแผ่นดินแต่ไม่รู้เลยว่าคนเขมรน่ะกำลังโดนเสด็จพ่อนั่นหลอกอะนะหลอกให้ไปเป็นตัวแทนตัวตายของเสด็จพ่อเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันโกรธนะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวมันโกรธนะเนี่ยเดี๋ยวมันออกมาด่าผมอีกนะเนี่ยมันจะบอกเฮ้ยไอ้นี่มันขี้ข้าไทยนี่หว่ามาพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะมาพูดความจริงได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวกูจะด่ามึงอ่ะ <laughs> ทุกคนไปดูคลิปน้องเฮงนะวันก่อนเนี่ยโอ้โหโกรธมากครับทุกคนนะบอกว่าถล่มเขื่อนประเทศไทยนะแล้วก็สาปแช่งประเทศไทยนะครับวันนี้บีบน้ำตาร้องไห้ซะแล้วทุกคน <laughs> ไปดูคลิปมันครับน้องเฮงซวย
จัดเลยพี่น้องเนี่ยเขื่อนน้ำมันนี่เอาไว้ทำไม ยิงให้แตกให้มันตายให้หมดซะไอ้พวกไทยสยาม อย่าให้มันอยู่ในโลกนี้จัดไปเลย ยิงแตกเลย เขื่อนน้ำมันเนี่ยมีกี่จุดล่ะจัดเลย อย่าเก็บไว้ ไอ้เชี่ย แม่ง สาธุ ขอให้บารมีปราสาทพระวิหารบารมีปราสาทตาควาย มีปราสาท บางพื้นที่ที่พวกมันทำลายที่พวกมันเอาขับเครื่องบินไป ลงระเบิดทำลาย ขอให้พวกมันยังสะสมขอให้พวกมันได้รับยังสะสม สำนึกของมันแล้ว
เป็นยังไงบ้าง น้องเฮงซวย สำบายดีบ่ สำบายดีบ่ ไม่ร้อง ไม่ร้อง โอ้ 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 ไม่ร้องนะ น้องเฮงซวยนะ เขาเรียกว่ากรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็จะตามกลับไปหาตัวท่านนะ น้องเฮงซวย เนี่ยแหละนะ กรรมที่น้องเฮงซวยสาปแช่งคนไทย สาปแช่งประเทศไทย ทีนี้เป็นไงอ่ะ <laughs> คนเก่งไม่ร้องนะ คนเก่ง คนเก่งต้องออกมาสู้ออกมารบนะ คนเก่งนะ ไม่ร้อง ไม่ร้อง โอ้ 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 ถ้าไม่เก่งก็หุบปากไปนะน้องฮุน <laughs> แหม ทำตัวเนี่ยเหมือนกับตัวเองเป็นมหาอำนาจเลยนะน้องเฮงนะ ยิงเขื่อนมันพี่น้อง ยิงเขื่อนมันพี่น้อง ใครอะพี่น้องอะฮะ ฮะ หน่วย BHQ น่ะเหรอพี่น้อง น้องเฮงอะนะ หน่วย BHQ นั่นเหรอ ตุยเย่หมดแล้ว ตอนนี้บ่เหลือแล้ว บ่เหลือแล้วนะ อยู่เนิน 500 เนิน 667 น่ะ ทหารไทยสังหารหมดแล้ว ไปเป็นบุฟเฟ่ต์ให้กับอีแก๊งอีลา อีกา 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 อีแร้งหมดแล้ว <laughs> นะ น้องเฮงนะ ทีหลังอ่ะ ถ้าพูดแล้วต้องทำให้ได้นะ ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้น่ะ อายเขาเด้นะ มานั่งไห้แบบนี้อายเขาเด้อ เป็นจังใดเด้อ เป็นจังใด <laughs> ทุกคนนะ น้องเฮงนะครับทุกคน คนเก่งนะครับ คนเก่งของพ่อฮุนนะ ตอนนี้บีบน้ำตาร้องไห้แล้วทุกคนนะ เสียใจมากนะครับนะ คนเขมรเนี่ยตุยเย่ ตุยเย่ทุกวันนี้เสียใจมากนะครับ ร้องไห้บีบน้ำตานะ น้ำตาจระเข้อะดิ <laughs> ไม่ต้องร้องนะ ไปเก็บศพนะของทหารเขมรน่ะ ของทหาร BHQ น่ะ ไปเก็บเอาน้องเฮง ไปเก็บเอามาเทิดทูนพ่อฮุนน่ะ เนาะ เนาะ <laughs> อยากเป็นตัวตายตัวแทนก็ต้องไปเก็บเอา เออ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องนะ นะ น้องเฮง โอ้ โอ้ <laughs> โอเคครับทุกคน โอเคครับนะ เดี๋ยวมันโกรธนะครับ เดี๋ยวมันมาด่าผมอีกนะเนี่ยนะ มันเห็นคลิปผมเนี่ย มันก็อัดคลิปด่าผมอีกนะ เจอกันคลิปหน้าครับ น้องเฮงนะ ไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้องนะ นะ คนดี คนเก่ง <laughs> โอเค ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ